สวัสดีครับ วันนี้ผมมีตัวที่น่าสนใจนะครับ ประจำวันที่ 8 เมษายนมาให้ดูนะครับ วันนี้เนื่องจาก ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยโดนเทขายมาทั้งสัปดาห์นะครับ วันนี้ผมเลยขออนุญาตเลือกเป็นตัวดาวโจนส์หรือว่า US 30 มาให้เราดูกันนะครับ ถ้าเราเห็นในภาพเนี่ยหนึ่งเลยเราจะเห็นเป็น pattern ทางเทคนิคนะครับ คือ pattern head and shoulder นะครับ ที่จะบ่งบอกว่าราคาเนี่ยเตรียมจะ ปรับตัวลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนปัจจัยพื้นฐานทางด้าน fundamental เนี่ยนะครับ เราก็ทราบดีกันอยู่แล้วว่านักลงทุนที่เทรดในตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยกังวลในเรื่องของ 1 สงครามรัสเซียยูเครนนะครับ 2 กังวลในเรื่องของการประกาศขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ผมแนะนำว่าใครที่ต้องการจะเทรดตัวนี้เนี่ยน่าจะหาจังหวะ sell จะได้เปรียบตลาดมากกว่านะครับนะเพราะว่าเราเห็นเป็น pattern head and shoulder ตรงนี้นะครับสำหรับจุดเข้าที่ผมมองไว้เนี่ยผมมองไว้ประมาณราคา 34,790 นะครับเหมือนกับว่าราคาเขาเนี่ยน่าจะหลุดลงมาแล้วขึ้นไป test ตัว trend line แล้วก็สร้างแนวต้านใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ค่อยปรับตัวลงมาที่แนวรับ ราคาประมาณ 34,064.5 นะครับ ส่วน stop loss นะครับ เราจะอยู่บนไหล่ขวาตามเทคนิคการเทรด price action เลยนะครับ อยู่ที่ 35,200 ครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ